สวัสดีครับทอมฟิชจังครับ
สวัสดีครับต้นฟิชจังครับ
อันนี้เราก็มากัน3คนนะครับมาลงแพณปากอ่าว
ใช่
ที่ไหน
ท้ายนาสิงห์นะครับผม
แถวพันท้ายนรสิงห์นะครับแถวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับผม
นี่ครับ
ก็เราอยู่ในคลองตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างไหลเชี่ยวนะ ไหลเชี่ยวนะดูเลย
แรงมาก
แรงมากอ่ะมาดูกันครับมาดูฉากแรกทำกันดีกว่า
นี่ ของเรานะครับนี่ของแท้
เฮ้ยพี่ทำได้กุเลาครับตัวแรกมาแล้วครับตัวแรก
พี่ต้น เดี๋ยวให้มันไหลก่อน
ไหลน้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล เฮ้ย
นี
เอาน้ำไว้นะเบิร์ดเดี๋ยวนะ
่ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาเลย สวยพี่ทอมบอกโอ้ยน่าจะหมานตรงนั้นน่าจะหมาน
ได้ค่อนข้าง
โอ้ยปลา
น่าจะมีแล้ว
หมานที่ไหน
เอาหมานเลยหมานต่อเลย โดนมาตอนปลา
เฮ้ย
ฮึบ
สวยโอ้โหเล็กกิ่งไม้โอ้โห
เดี๋ยวไปกลางครับ โอ้โหปล่อยน้ำแรงครับผม
ไปตามน้ำนะครับวันนี้ นี่ก็พี่ต้นก็ว่างนะครับมา
เดี๋ยว
ตะกลับเด้อตะกลับเด้อพี่ต้นน่ะ
เดี๋ยวผมสาดน้ำให้เดี๋ยวผมสาดน้ำให้
กลับอีกแล้ว
โดนไหมโอ้โดน
โอ้โหตัวใหญ่นะครับกระบอกใหญ่นะครับผม
กระบอกใหญ่กระบอกใหญ่ เอามาแล้วขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมสาดน้ำให้ก่อน
ไม่ต้องสาดไม่ต้องสาดสาดเลย
ขยำเยอะ
เดี๋ยวขอก่อน
นะ
เดี๋ยวปลากระบอกพี่จะวิ่ง
โอ้เกือบแล้วไงพี่กันพอดี
เยี่ย
กันพอดี ก็ถ้าน้ำเปิดหน้ากล้องก็ขออภัยนะผมก็มีความผิดพลาดแค่ นี้สวย ต้องอย่าลืมมากละ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเรามองมาไอ้ลองหัว เอา
เบิร์ด
ก้มก้มก้ม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเบิร์ดถ้าสมอลงสมอลงครับ
ไม่เอามือปากเอาไปอุ้ย
กระทง
ต้องหลงทาง
ออกอยู่นั้นไปเบิร์ดไป
ซื้อข้อซื้อเดี๋ยวจำให้
ไป
มาแล้ว
จะไปเรือกันเรือใหญ่เขาเรา
อย่านะมึง เข้านู่นเลย เข้าป่าเลย
เวลาตื้นๆแจ๋วเลยอ่ะ
เข้าป่าเลย
เนี่ยตรงนี้แหละที่จุกหายอ่ะ
เข้าป่าแล้วนะครับตอนนี้
แล้วนี่มีสัญญาณว่าเดี๋ยวไลฟ์สดหน่อยเดี๋ยวนี้น่าสนใจนะ
อย่างเท่พี่ต้นเนี่ย เปิดให้แล้ว เมาเหรอ
โอ้ วงลีเลย
กุ้งไหม
ใกล้กับไม้
ใช่ไหม วันนี้เรามาเที่ยวกันก่อนไง
ผมว่ามันอยู่ใกล้ๆไม้
โอเคแล้วไปใกล้
ใกล้สลิงอ่ะเนี่ย
ใกล้ๆไม้มากกว่า
ๆโอเคเดี๋ยวไป โอ้ยตะกลับมาอีกแล้ว
ก็ตอนนี้เราก็ไปไหนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมน้ำมันดูน้ำแรงมากเลยครับปากอ่าวก็ไม่มีตัวนะครับผมไปลองมาแล้ว มันเหมือนกับว่ามันกว้างเนาะ
กว้างไป
มันกว้างเกินแล้วก็หว่านแล้วไม่เจอนะครับผมก็เลยมาดักตรง
กลางทาง
ปากคลองเลย
ปากคลองปากอ่าว
ปากอ่าวเลยปากคลองในคลองนะคลองเล็ก
คือกลับไม่ได้รอน้ำขึ้น
พอน้ำขึ้นกลับไม่ได้ครับเข็นเมื่อกี้น้ำมืดเลยกว่าจะเข็นมาตรงนี้ได้นะ
นอนรอเลยครับ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเมื่อกี้เข็นมันอะถึงนะ
7 โมง
ครับเทไปก่อนครับ โอเคครับโอ้โหจะเป็นกุ้งเนาะ
กุ้งเยอะ
กุ้งเยอะมากเลย
กุ้งเยอะ กุ้งเยอะไหม
อันนี้เราแช่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเน่านะครับเป็นไงเมื่อกี้เข็นกลับไปไงเกือบชั่วโมง
โคตรเหนื่อยเลย
เราทำอีกไปริมนู้นเลยเหรอเดี๋ยวก็โดนตอหรอก
ไม่โดนเรารู้เลย
เรารู้ใช่ไหม เราทำวัน
พี่ต้นเอา
นี่ จะดูว่าต้องมีคนตกน้ำแน่นอนนะครับวันนี้
จับ
อาจารย์จะ
โอ้โหตัวใหญ่นะครับ
โอ้แต่ทอมแม่งรู้หลักนี่ว่าหวานริมนู้น
ก็
นี่ เฮ้ยได้เหมือนกันเหรอ
ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ
ไม่ใช่เลยนะท่านผู้ชมนี่ไม่ใช่ที่หวานนี่ไม่ใช่หวานง่ายๆนะเพราะว่าแพมันแบบ
เยี่ย
เขาเรียกว่าอะไรยกเยกยกเยกเนาะ
สองตัวนะจ๊ะ
สองตัวนะจ๊ะนี่ครับแข่ง่กันครับวันนี้
นี โอ้โห จับตัวใหญ่กันดิ เบิร์ดปล่อยปลาตัวใหญ่ไปหลายรอบแล้ว
ผมปล่อยบ่อยแต่ผมชอบปล่อยปลา
จับปุ๊บ
ต้นแบบเป็นไทยครับ
นี
นี่จนตอนหน้ากล้องจะหวานเต็มแม็กหน่อยครับ
่
เราก็รอปลาไหลตามน้ำเลยนะครับผมเราไปไม่ได้แล้ว เฮ้ยมาครับปลากระบอกอุ้ย ปลากระบอก
นะครับ
ปลากระบอกกี่ตัว
เดี๋ยวให้ไปต้นหวานก่อนนะบังคับเรือให้
แล้วตัวได้อยู่
นี่อุ้ยหลายตัว
หวานได้หลายตัวนะ
ปลากระบอกอุ้ยกุ้งเกิ้งไอ้กุ้งปูไอ้ปูปูมั่วอะไรเนี่ย
บอกเดี๋ยวนะครับ
ต้นโชว์หน่อยครับ นี่กระบอก
กระบอก เห็นไปข้างหน้ากลับบ้านก็ไม่ได้
แต่เห็นข้างหน้าก็ไปไม่ได้ครับน้ำแรง
จะอยู่ติดเกาะอยู่ตรงนี้ครับ
ติดต่อตรงปากอ่าวนี่แหละ พี่หนูตาลบอกตรงน้ำให้ดูหน่อย
ต้น ทำไงให้แหดังตู้มอ่ะพี่
ทำไง
ไม่เอาไม่ทำให้ดูหน่อยดิ
ไปดูไหนดิไม่เอาเหรอ
น้ำแรง
นั่นไงไอ้เหี้ยผมไป ตกจริงอ่ะ
พี่ต้นเล่นอะไรเนี่ย
ตกอีกแล้วครับตกน้ำให้ดูหน่อยตกน้ำจริงๆ โอ้ย อะไรกันเนี่ย ตกน้ำดังตุ้มจริงๆของแท้เลย ต้มคู่เลย
พี่ต้นแกล้งผมเยอะอ่ะโอ้โห
ตะคอมมาแกล้ง
กำลังจะหว่านแห
แต่ตัวไม่ได้
ไม่ได้หว่านแหเลย แหไม่ได้หว่านเลย
อ๋อยังไม่ได้หว่านเหรอเมื่อกี้
ดีนะ
ตอนต้นพาตกน้ำแล้ว อ๋อพาไปทำไปด้วยใช่ไหม
ตะคอมมาพาต้นไป
อ๋อเหรอ
โอ้โห เรียบร้อย
กูเลือก โอ้ย สงสัยเราต้องสูบแพ้แล้วแหละ
ใช่ครับเดี๋ยวไลฟ์สดปิดก่อนก็ได้ไหม
เดี๋ยวเราไลฟ์สดใหม่ตอนเราก่อนเราขึ้นนะก่อนเราขึ้นตรงนั้นหัวน้ำขึ้นแล้วเราไลฟ์สดอีกรอบ
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะสุดแพ้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมสูบแพ้ก่อนนะรู้สึกแต่แพ้จะยวบหนักมากเลย
ใช่ใช่ใช่แพ้
อ่ะ มันอยู่นานไงสักพักไงหายไปแป๊บนึง
เดี๋ยวสิ
โอเคเลยครับท่านผู้ชม
เบิร์ด นี่ฮะ
ไปเก็บ
โอ้โหกุ้งก็มี หวยก็คัน โอ้โหเฮ้ย10 ตัวเลยนะ
10 ตัวโอ้โห
ทำไม่เล่นนะสองกุ้งก็มี
2 ที10 ตัวเลยเว้ย คนละที
เยอะนะพี่ต้นนะต้องไหนกุ้งข้างหลังพี่ตัว
เฮ้ย
ใบไม้ปิด มันใบไม้ใบเดียว
งั้นเรา จะหวานยาว
โอ้
งั้นหัวมันขึ้นอ่ะ
เอา เนี้ยพายไปฝั่งนี้ไปไม่ได้ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งเด้งขึ้นเด้งขึ้นมา
กุ้งมันโดดฮะ มาแล้ว
โอ
โดนไหมโดนไหมโอ้ยโด้ นโอ้โห
โดนนะครับ มันจะอยู่ฝั่งนี้จริงด้วยนะพี่ต้นนะ
ชอบอยู่ฝั่งนี้
นี่ เบิร์ดเก็บปลาพร้อมนะครับ
นี่ท่านผู้ชมสวยๆนะตอนนี้
เริ่มมาอีกแล้วปลาเริ่มเข้า
มันมาเรื่อยๆนะเพราะว่า เราไปไหนไกลไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ต้นให้ผมไปก่อนเดี๋ยวผมดึงไปนะผมดึงขึ้นแต่พี่ต้นหวานเลยนะหวานจากหน้าผมเนี่ย
นี่มันจะอยู่ให้กูทำอะไร
เอาดิหน้านี้เอาไว้
เออ
ใหญ่ตัวนี้
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ต้น ปลามันตกใจขึ้นบน
มาจน
รอก่อนไหม
หลอกกูนี่ว่า
เบิร์ดดึงขึ้นไปดิ ปลามันเข้าก่อน มันต้องรอเนอะใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็มา
มันจะวิ่งสวนขึ้นมา มันจะเจอแหมันก็ลงถอยไป
มันก็มาอีกแหละ
รอก่อนนะ
มันมาร้านค้าไง
เอาไปให้แล้ว
มึงให้แล้วหน้าเสาเลยตาต้อม มันมาเรื่อยๆมาเลย
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะต้นเอา
เฮ้ย ต้องทำเอาสมองเกี่ยวกันได้ปะเดี๋ยวดึงไม่ออก
หาเรื่อง
หาเรื่อง
ตัวใหญ่ด้วยเป็นไง
เออมาร้านมันแวะร้านค้าไง
แวะร้านค้าต้นเอา
แวะร้านค้า
ไปต้นนะแวะร้านค้าอยู่ ลอง
เออแวะร้านค้าแวะร้านค้า
แวะร้านค้า ดักร้านค้าเลย
ร้านค้าเลย
เดี๋ยวผมวิ่งไป ข้างหน้าร้านค้าแล้วกัน เฮ้ย
เอาทำกูเลย เออหน้าร้านค้าเลย
โดนไหมหน้าร้าน
เราต้องบอกไม่โดนเลยกูมึงหลอกกูแล้ว
แวะมาหน้าร้านค้าแวะ
ดูหน้าร้านค้าดิโดนไหม
ไม่มี
หน้าร้านก็ไม่มี
อยู่หลังร้านไป
ทำร้านค้าเลย
เดี๋ยวเอากิ่งไม้ไปหน่อย ร้านค้า
ร้านค้าเลย โอเคสวย
โดนไหมกลางถนน
ถนนไม่มี ถนนเงียบ
ร้านค้า
ตอนนี้น้ำก็ยังไม่มีท่าทีจะขึ้นเลยเนาะ โดน
โดนตัวใหญ่ด้วย
มาร้านค้าแล้ว
ไอ้ตัวใหญ่มัน
มาไม่เคยพลาดเลยตรงเนี้ย
ตัวใหญ่แอบอยู่ร้านค้า ไอ้เบิร์ดปล่อยปลาไปต้น
ไปแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย ไปข้างหลังพี่แล้วมันกลับร้านค้าได้หวานตามเลย
ไม่ใช่มันบอกว่า
สองข้าม
ลืมจ่ายตังค์รีบไปจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เดี๋ยวดักก่อนเดี๋ยวมึงจะหนีไปไหนเดี๋ยวกูจับมึงก่อน
เอาไว้ไป
ไอ้เบิร์ดปล่อยปลาก็วางอย่างเงี้ยตัวใหญ่ด้วย
เอามาให้มาหมดเลยเว้ย โดน
จับหน้าร้านครับมันลงไปตามพวกมึงไง
ตามพวกกันมา
โดนเลยมึง
มันกำลังจะไปบอกพอดี
โดนไป5-6 ตัวเลย
5-6 ตัวเลยโดนยกฝูงเลย
ไอ้เบิร์ดจะปล่อยปลาอีกแล้ว มันเลาะมามันเข้ากลางไม่ได้ไงเราอยู่กลาง
เข้ากลางไม่ได้ใช่
รถมีตัว
กุ้งกระเปาะ
เบิร์ดเก็บปลามาแล้วตอนนี้ ต้นเอาหน้าตลาดเลยไอ้หน้าเนี่ย
ขึ้นมาด้วย หวานบ่อยเกิน
ไงพี่เอาไง
ต้นเอาทางกลางถนน
พี่ต้นไล่ปลาไปกลางถนนแล้ว จะโดน
หมดยัง
ยังไม่หมดง่ายหรอกมา
มาเรื่อยๆเลยเว้ยมันไม่เข็ดเลยนะ
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ปกติในวันอย่างงี้ไม่มันน่าจะไม่เหลือนะ
ใช่เราก็ไม่อยู่หรอก
ไม่มาตลอดเลยเนาะ โอ้แดดแรงไปตรงนี้
โอ้ดีโอเคโอเคแดดแรงเห็นตัวชัดเนี่ย
จะขอสรุปผลงานวันนี้นะครับกับเราที่เราลงแพวันนี้แล้วที่ไหนที่ดำ
คลองพันท้ายนรสิงห์นะครับผมแถวสะพานแดง
เราไปไหนมาปากอ่าว
นู่นครับนู่
<laughs> นั่นไกลๆนู่นน่ะ
นไปดูนะครับประมาณสัก เกือบ2 โลนะ
กว่าจะกลับมาได้นะ
ไปกลับก็4 โล
มันจะกลับมาได้ไหมมันนะเมื่อกี้
กว่าจะกลับมาได้ มันเลย
นี่แล้วเราตรงแถวปากคลองใหญ่มันไม่ค่อยมีตัวเนาะ
ใช่ครับ
เราต้องพายมาตรงคลองเล็ก
ใช่ครับน้ำขึ้นปลาจะขึ้นมาเยอะมากครับตอนนี้
โอเค ผลงานเราเป็นไงมาดูผลงานครับ
โอ้
ปลากระบอกประมาณกี่โลพี่อม
สักกี่โลดีวะ
5 โล
ฮัลโหล
เกิน
เกิน
เฮ้ยผมว่ามีถึง6 หรือ 7 โลแหละ
6-7 โลอะประมาณนั้น
ประมาณนั้น แล้วก็มีกุ้ง
กุ้งอีกโลกว่าปะ
กุ้งไม่ถึงโล
ไม่ถึงโลประมาณเกือบโล
ไม่ถึงเหรอ
แล้วก็ปลากระบอกครับวันนี้ก็ใช้ตัวไหนพี่อม
ใช่ ใช้ตัวนี้ครับผม6 ศอกตา2 เซนนะครับผม
รุ่นนี้ครับโอ้
รุ่นนี้เลย
ใช้ดีมากตัวนี้
จะมืดแล้วครับเนี่ยจะมืดแล้ว
เป็นเพาโซ่แบบยาวใช่ไหมเพาโซ่แบบยาวของเราเป็นเพาโซ่แบบยาวรุ่นใหม่นะครับ
ใช่ครับ นี่เลย
โซ่แบบยาวรุ่นใหม่ตอนนี้ก็ มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านฟิชจังนะครับ โอเค
สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเอ้ยคลิปหน้าครับ
<laughs> ไอ้พวกนี้เหรอ
โอเคต่อไป สวัสดีครับไว้พบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสำหรับใครที่สนใจแหฝรั่งก็มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับสามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับถ้าใครไม่สะดวกสั่งเองก็มีลิงก์ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ